X 1.0
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ลายนะครับ ด้านบน ตะกร้านะครับเนาะ เราได้ใส่ลายนะครับ ก็เป็นหวายที่ เราเป็นเส้นที่เคยให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ลายนะครับ อันนี้ กำลังใส่ลาย นะครับหวายก็เป็นแบบนี้นะครับที่ให้เห็น แบบนี้นะครับเป็นขดๆวงๆอย่างนี้ แล้วเราก็นำมาใส่ลายนะครับ ใส่ลายไปนะครับจนรอบอันนี้ยังไม่ได้ใส่ข้างนี้นะครับนี่ ยังไม่ได้ใส่เนาะข้างนี้ ใส่แต่ข้างโน้นแล้วนะนี่ใส่ไปละ อันนี้เริ่มต้นนะครับนี่เริ่มต้นนะครับ ส่วนลายด้านข้างนะครับใส่หมดแล้วนะครับนี่ตามช่องที่เห็นอยู่ ใส่แล้วนะครับแต่มันอาจจะมืดหน่อยเนาะเดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับนี่ ด้านนี้ใส่แล้วนะครับนี่ลาย ขานะครับก็ใส่เจาะใส่เรียบร้อย ด้านนี้ขาเนาะ อันนี้ด้านล่างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูอันนี้ภายในนะครับอันนี้ภายในที่ จะให้ดูเนาะ มันไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหามุมก่อน หาองศาที่มันได้ก่อนนะครับนี่แบบนี้นะครับ เนาะด้านใน รายละเอียดก็จะลักษณะ คร่าวๆนะครับให้ดูอย่างนี้นะครับ เราก็จะใส่ลายไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ไปจนกว่าจะ ครบนะครับตามจำนวน ที่ ต้องการนะครับที่กำหนดไว้นะครับอันนี้จะเป็นช่องๆมาให้ดูนะครับ ด้วยการใส่ลายก็จะใช้เหล็กนะครับเป็นตัว กำหนดนะครับว่าเราจะเจาะเราจะจิ้มยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า นี่ให้ดูแบบนี้นะครับนี่ เนาะ นี่ฐานอันนี้แบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เหล็กก็จะเป็นเหล็กตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่ นะก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามัน มืดนะฮะนี่แบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นด้ามใส่ นะครับอันนี้เป็นลายนะที่ให้เห็นเนาะ อันนี้ชัดหน่อย หันมาฝั่งนี้นะจะชัดหน่อย นี่ ใส่ เราก็จะเจาะใช้เหล็กนะครับจิ้มเข้าไป อย่างนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเพื่อให้ ช่องลายโผล่ เพื่อที่จะให้เราใส่ลายได้นะครับนี่ พอจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะ มองไม่ค่อยถนัดนะครับ นี่ฮะ หวาย นะครับก็จะให้ดูลักษณะแบบนี้นะครับนี่หวายนี่ด้ามเหล็ก อันนี้ก็จะจิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปตรงที่เราเจาะนะครับจิ้มยากสักหน่อยนะครับเพราะมัน รูมันแคบมันมืดนะครับนี่ ครับจิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะดึงนะฮะลักษณะนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ปั๊บนะครับนี่ การทำงานของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราจะ ทำงานแบบ ก็คือ มันกำหนดเวลายากครับ เพราะว่า บางทีเนาะ เราก็ทำถึง กลางคืนเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ใส่ลงมาแล้วนะครับ นี่ ก็จะออกลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ นี่เป็นวิธีการแล้วก็ขั้นตอนการใส่ลาย ก็ให้ดูนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลวดลายที่ทำยากนะครับ ในพรุ่งนี้ก็จะใส่หูหิ้วตั้งขึ้น แล้วนี่ภายในนะฮะนี่ มองยากสักหน่อยนี่แบบนี้นะครับนะ ภายในเนาะนี่ครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ใครที่สนใจ เกี่ยวกับงานจักสานงานหัตถกรรม หรือว่าช่องของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันเข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กลับ ปุ่ม